ชาวโคราชต้องด้วยนาตีไกล มัน ไร ถวายองค์ พระจักรี พระวชิระเกล้าปิ่นแสงดาว ชาวไทยเทิดธงชัยจอมราชา ทรงทศพิธราชธรรม สุดไพบูลย์ทรงหันษาทรง อุ่น พิชาเกียรติเมตตา ที่ไลมิ่งขวัญชาวไทยประสบนิกรประเกียรติขจรปัตภี วโรกาสเจ็ดสิบสองพรรษา มหา มงคลเฉลิมพระชนองค์ภูมินทรราชผู้เพชร ถิ่น พรบดินทร์จอม ทุกยามพระเกษมสบายนิรันติการทรงพระเจ อีกองค์มเหสี ราชินีสมจินดา งามสง่าชมเชิดชินผู้ราณี แห่งธานี ขวัญชีวินชาวสยามพระไทยงามเลิศแล้วเย็นผ่องแผ้วดังสายฝน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เกียรติขจรทั่วสกลมงคลทรงเปลืองปราชญ์นักวิทยาการเจ้าฟ้า ชาวประชาแสนภูมิใจ เชิดองค์พันเลิศล้น บรรดา ขอฉลอง พระบาทร่วมราช กตัญญู คุณ ชน ราชาจากสิ้นดินฟ้า มั่นสมัครจะคงรักภักดี ขอทุกพระองค์ทรงปราโมท รอดกล่อมแก้ว ชีวิตไทย ยิ่งประยุทธ์ ทำรงไทยเกียรติเกรียงไกร เลืองนองอนุรักษ์ ถวายพระพรพระพันกรทรงพระเจริญ บวงสรวงสดุดี บวงสรวงสดุดี ยอด รีสีเมืองไทย ยาโม ผู้ชาญชัย ยาโม ผู้ชาญชัย ออกอุบายข้าภัยรี นำปวงชนผู้กล้า นำปวงชนผู้กล้า ราปัญญาไม่ใช่ ทาน ด้วยเลสะเนสาวด้วยเลสะเนสาวปริยาวแตกแยกรานปัญญาเป็นอาวุธ ปัญญา เป็นอาวุธกลยุทธ์สุดเชี่ยวชาญฉลาดและอาถรรพ์ ฉลาดและอาถรรพ์ปกป้องบ้านต้านภัยรี ปวงข้าบรรดาลานปวงข้า บรรดาลานบำเพ็ญทานบารมี บวงสรวงดวงชีวิตบวงสรวงดวงชีวิตนี้ให้ท่านที่มันแลนขอพรวอนอย่าท่าน ขอพรวอนอย่าท่านให้หลานลูกสมสุขแสน ราศีมาเมืองแมนราศีมาเมืองแมนแดนสวรรค์บ้านของเรา ศัตรูผู้ใดหารศัตรู ผู้ใดหารมา รุกรานกลั่นแกล้งเรา ไม่ถอยมันเพียงก้าว ไม่ถอยมันเพียงก้าวปกป้องดาวดินถิ่นไทย หญิงไทยใจกำแหงหญิงไทยใจกำแหง ดาบก็แกว่งเสน่ห์ก็ไกว สู้ศึก ไม่หวั่นไหว สู้ศึกไม่หวั่นไหว แม้ต้องไกล กระเดื่องบิน หลานสาวชาวโคราชหลานสาวชาวโคราชมาลอยราชประกาศศิลป์ บูชา อมรินทร์บูชา อมรินทร์ขอยนบินช่วยอวยชัย สัพพมงคลสัพพมงคลขวัญจงบันดาลให้สุขใจ สัพพทุกโศกทุกโศกโรคภัยสัพพเคราะห์จงเหือดหายอันตรายอย่าแผ่วพาน
โคราชบ้านฉันผูกสัมพันธ์แน่นหนัก โคราชนี้มีความรักให้ผู้คนทั่วแผ่นดิน หากใครผู้ใดมาเยือนถึงเรือนเขาน้ำให้กิน ทานใจไหลรินไม่มีวันสิ้นเลือนหายของหัวใจของคนบ้าน โคราชไม่อาจไม่แคลนนี่คือดินแดนหญิงเก่งชะกัน โคราชยอดวิสุทธิ์เมืองประมุขดังทั่วโลก เมืองจินตา ไม่ดีมีประวัติ คำขวัญของเมืองโคราชมีโบราณสถานสำคัญ ประชาถึงเมืองพิมายสร้างไว้แต่ดึกดำบรรพ์ ด่านเกวียนเช่นกันเขามีดินพันชื่อดังเห็นแล้วก็ยังชื่นใจ เขามีไฟกลายเป็นมรดกทั้งดินในแผ่นดินไทย มีโรงนางงามจักรวาลชาววัดดังดังลั่นไป โคราชคนสวยรูปคำรวยรุ่งเรืองผิวขาวสาวอำเภอเมืองงามประเทืองสาวคนไทย ไทยไล่ถึงพระมงคำมงคำสาวงามพิมานฟ้าเสือบัวลายก็สวยบาดใจเสียจังแก้มสนางนางงามตา ทั้งคนหน้าตาคมคายแม่สาวตัวใหญ่เหมือนนางพญา นอนสูงแม่มีนายแพนคอยให้นนแดงนางแข่งจินดา ปลาชายห้วยทะเลสวยร้อนแรงจริงนะพุ่มพวงทมินไทยกับไทยในสวงสาวชุมพวงงามเหมือนนางฟ้า จักราชงามบาดหัวใจ โชคชัยงามสายตาพา เมืองปากถิ่นล้านนาทั้งสวยโสภาโสภีสาวคอนบุรีสวยดีเหลือเกิน จึงต่างแดนร่างสดใสเขายกนิ้วให้สาวจากสูงเนินนพมาศน่ารักเสียจังมีสาวบางอย่างอินดู เศรษฐีมีเงิน ยิ่งดูยิ่งเพลินงามเหลือเกินเกิดสิ่งเมตตามสีคิ้วลำตะโก อำเภอด่านตะวันนาเตาเทพารามและก็อยากจะจองทะเลสอบสีจางเยี่ยมเด่นอามสะเกเซ็งหนึ่งไม่มีสองสองงานแม่สุดน้อยงามอ่อนช้อยผิวพรรณละเอียดอำเภอเฉลิมพระเกียรติดาวหน้าหงตำบลบางทองล้วนแต่นางแม่ยาโม มาโชว์ฉลันฉลองโคราชเมืองรองไม่มีสองรองใครเรารวมน้ำใจสามัคคี โคราชไม่ขาดคนงามจิตใจไม่ดำมีแต่คนดีๆโคราชไม่ขาดคนสวยรวยน้ำใจลงไม่เดียว บาง สี
ไปทำบุญอำเภอคงสานอไปทำบุญอำเภอคงสานอของลงตะกอยอลอยละคอยแดนสองละลาในบ้านกลางบ้านเมืองวัดจังหวัดตาผมพัน คือสวนโลกมหาสังฆใหญ่เพื่อสวนโลกมหาสังฆใหญ่ที่น้องมาเล็กสองพันคงจะได้เพื่อเปิดแห่งทอง น้องมาวันนั้นกันเมืองคงคือสวรรค์ดินเดืออาย พี่น้องมามา พี่น้องมามามา ไปไทยลงคนไป คนไปหลัง เขาหลับ ลำแล้วก็ลำก็ได้ เบิร์ดเบิร์ดไปยืนลงไง ไอ้พวกมึงเนี่ยมึงลำได้เวลาเขาไม่ลำเลยด่า
จากนี้จะพาพี่น้องไปบังโอนเถิดนะ
ไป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 ยับ
ขอพรหลวงพ่อแกมา ขอพรหลวงพ่อแกมาประสบประสบใจดวงใจโอ้คนเคยมีน้อง เมื่อได้มาพบ กันคนใดมันดังฟังคน คนใดมันดังฟังคนเราทุกคนต่างต้องยินดีเสียงไทยของดีเมืองยาเสียงไทยของดีเมืองยายงบ่เบิดบอกหน้าวันหน้าไปส่งตัวจะต้องได้คงคือแห่งสาวผู้สาวเมืองที่มาลายอย่าลืมน้อง วันที่ลา อย่าลืมน้อง อย่าลืมน้อง
ขอบคุณทุกคนนะคะ
สนุกไหมคะ
ขอบคุณมากๆสนุกมาก ไม่เคยคิดว่าจะได้มาลำเพราะทุกทีจะไปลำกลางคืนเดี๋ยวคืนนี้อาจารย์ก็ไปลำที่ร้านย่าโมค่ะ
ไม่ได้ซ้อมเพลงที่ ใช่เนี่ยค่ะเพลงเนี้ย เพลงเนี้ยปกติเขาจะไม่รำกันนะคะแต่พวกเรารำ
ก็ก็งงเหมือนกันว่าเขาจะมีหกโมงเช้าแล้วก็สิบโมงแต่พอดีเห็นเก้าวงเอาซะหน่อยแล้วกันไหนๆก็มาแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แถวอะไรอะคะพี่ อันนี้อยู่ร้อยห้าสิบเจ็ด
อาจารย์อยู่ตรงย่าเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้นะ
ก่อนเข้าเขตเมืองได้น้องทำพักที่
วันนี้โชคดีมากๆเลยนะคะจริงๆแล้วอ่ะอาจารย์จะต้องไปลำคืนนี้แต่อยู่ๆวันนี้นะคะก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่เครือก่อน เสื้อค่ะมาได้ทันเวลามากซื้อเสื้อคู่ให้เรานะคะแล้วก็นี่แหละค่ะชุดพร้อมอยู่ๆแล้วก็อยากใส่ชุดนี้แล้วก็นุ่งผ้าสิ้นแบบนี้แล้วมาแล้วก็จังหวะเวลา เขากำลังจะลำพอดีเลยแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะลำเนาะ
ค่ะ
ก็มีเวลาซ้อมแค่สองวัน
แล้วเราก็ ไม่คิดว่าจะรำเพลงที่สี่ได้ซึ่งเพลงที่สี่เนี่ยไม่ใช่เพลงปกติเป็นเพลงที่เขาไม่ได้ใช้ลำใหญ่แล้วนะคะ
ซึ่งแทบไม่ได้ซ้อม ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ให้เป็นกำลังใจอาจารย์นะคะเดี๋ยวเย็นนี้อาจารย์จะไลฟ์สดให้เห็นบรรยากาศอีกทีนะคะวันนี้เดี๋ยวให้พี่ซอนะคะพาให้ทุกคนไปขอพรแม่ย่านะจำไว้นะคะถ้าขอกับแม่ย่าโมบอกชื่อนามสกุลจังหวัดบ้านของคุณแล้วขอความมั่นคงค่ะของานขอเงินขอที่อยู่อาศัยขอความมั่นคงให้กับชีวิตและถ้า
และถ้าจะขอแม่บุญเหลือนะคะให้ขอว่าขอให้มีชัยชนะขอให้มีสติปัญญาที่จะ เรียนรู้แล้วก็ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคที่คุณเจออยู่นะคะอย่าลืมมาขอนะคะ
ค่ะพูดง่ายๆนะคะเสียงมันดังมากเลยเนาะอาจารย์ลิตาก็เจ็บคอถ้าขอกับแม่บุญเหลือขอให้ศัตรูกลายมาเป็นมิตรขอให้อุปสรรคจงกลายเป็นทางที่ราบรื่นใครที่เกลียดเราให้มารักมาหลงเราค่ะให้ขอเรื่องนี้เลยนะวันนี้อาจารย์ทั้งสองเดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวเตรียมที่จะไปลำเย็นนี้กันนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกพี่ซอขาพาทุกคนไปไหว้ย่าโมนะคะบ๊ายบาย
ไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูตรงที่เอ่อ ที่มีองค์ย่าอยู่นะครับ เดี๋ยวทุกคนขอพรไปนะ ใช้จิตในการตั้งขอพรนะครับอย่าลืมนะครับขอย่าขอเรื่องความมั่นคง ส่วนย่าบุญเหลือเนี่ยขอเรื่องศัตรูนะครับ นี่นะครับให้ทุกคนนะครับตั้งสมาธินะครับขอย่านะครับ นี่นะครับ ขอทุกคนขอพรนะครับสิ่งที่อยากได้นะครับ ตั้งสมาธิดีๆนะครับอ่านี่คือย่าโมนะครับที่นี่คือวัดศาลาลอยนะครับ ขอให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตขอให้มีบ้านมีบารมีมีลูกน้องก็ขอให้ธุรกิจคุณรุ่งเรืองรุ่งโรจน์หากตกอับอยู่ก็ขอให้มี เส้นทาง ให้ธุรกิจของคุณนั้นรุ่งเรืองขึ้นนะครับขอกับย่านะ นี่นะครับและนี่คือย่าบุญเหลือนะครับ นี่ ย่าบุญเหลือนะครับขอเรื่องชัยชนะเรื่องศัตรู หากใครที่ไม่ชอบเราหรือใครที่เป็นศัตรูกับเราก็ลองขอกับย่าดูนะครับเขาจะได้จากร้ายกลายเป็นดีจากศัตรูก็กลายเป็นมิตรนะครับ นี่นะครับทุกคนลองขอดูนะ อันนี้เป็นอัฐิของย่านะครับ นะครับเดี๋ยวให้เวลาทุกคนตั้งสมาธิในการไหว้แป๊บนึงนะ อ่าโอเคนะครับ นี่นะครับทุกท่านครับหากใครนะครับ เอ่อได้ผ่านมานะครับที่นี่นะครับคือวัดศาลาลอยนะครับอย่าลืมมาที่นี่นะครับ นี่นะครับนี่คือบรรยากาศรอบวัดนะ นี่นะครับใครได้แวะมาที่นี่ก็อย่าลืมมาไหว้ย่านะครับหรือว่าถ้าใครที่อยู่ที่โคราชนะครับเย็นนี้อาจารย์โมเดลและอาจารย์นิตานะครับจะไปรำที่อนุสาวรีย์ย่านะครับตรงลานนะครับอยู่ตรงด้านขวาของย่านะครับอยู่ตรงด้านขวามือของย่านะครับไปพบกันได้นะครับ วันนี้แอดมินซอนะครับแล้วก็เพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ